เวลา 16:46 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเครื่องบินไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังจังหวัดปัตตานีเพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจณมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีและที่ทำการองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี
เวลา
18:43 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปถึงมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีในการพระราชทานรางวัลทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 16 ประจำปี 2566 ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานีและเทศบาลเมืองปัตตานีจัดขึ้นระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 1 กันยายน 2566
เพื่อสนับสนุนให้ชาวไทยมุสลิมได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนตามพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้และปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตลอดจนเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคีความสัมพันธ์อันดีระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกันและระหว่างพี่น้องต่างศาสนิก ในการนี้พระราชทานพระบรมราโช ขออภัยค่ะในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายวัฒนาอาบิดีนผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศประจำปี 2565 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบทซูเราะห์อันนัมลุและนายสมานก็พิทักษ์แปลความหมายเป็นภาษาไทยสรุปใจความสำคัญถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชดำริให้แปลและจัดพิมพ์พร้อมทั้งพระราชทานแก่ประสบนิกรและมัสยิดทั่วประเทศ จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดประจำปี 2566 พร้อมพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองรางวัลชมเชยและพระราชทานโล่ที่ระลึกแก่คณะกรรมการตัดสินการประกวดและผู้สนับสนุนการจัดงาน จากนั้นรองประธานผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรีผู้แทนจุฬาราชมนตรีขอดูอาและขอพรจากพระเจ้าถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและมีพระราชปฏิสันถานแก่ผู้นำศาสนาอิสลาม
ประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดปัตตานีนับถือศาสนาอิสลามซึ่งนอกจากจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วชาวไทยมุสลิมยังน้อมนำคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต